เข้ามาแล้ว Toyota CH-R ปี 2018 คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.8 นะคะ รถปลดระวางหน่วยงานสีขาวนะคะ เข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ คันนี้สวยเดิมนะ ราคา 509,000 ผ่อนคันนี้อยู่ 9,000 เท่านั้น สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดตามชมให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกับเซลล์หนูเล็กเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนี้เองนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจอยากได้รถมือสองสภาพสวยๆเกรดเอใช้งานนะคะ ลูกค้าขาติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ และวันนี้นะคะพิเศษอีกวันหนึ่งเลยนะ บอกเลยว่า special มากๆนะคะสำหรับลูกค้านะที่ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวเจ้า Toyota นะคะ CH-R นะคะ คันนี้เป็นตัว 1.8 Entry เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นของเรานั่นเองนะคะ ราคาออกใหม่ป้ายแดงของน้องนะคะ จะอยู่ที่ 979,000 นะคะ เพชรยนต์หั่นราคาลงมาให้แล้วนะคะ มากกว่าครึ่งเลยนะ ตอนนี้นะคะเพชรยนต์เสนอขายกันที่ 509,000 เท่านั้นนะคะลูกค้าขาคันนี้ได้เป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะ แต่จะไม่แจ้งนะคะว่าเป็นหน่วยงานอะไรนะคะ แต่ที่รู้ๆเข้าศูนย์ตรงทุกรอบใหม่นะคะ ทุกหมื่นโลมีการเข้าศูนย์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวเริ่มต้นคันนี้กัน แต่บอกก่อนนะคันนี้เข้ามาเพิ่งมาถึงร้านเพิ่งแตะร้านเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ชงเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นสภาพสดๆ ดิบๆ แบบนี้เลยนะ มาเริ่มกันนะมาดูกันว่าเจ้าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะ จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็จะมีไฟหรี่นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้ 3 เม็ดตรงนี้นะคะ ชุดโคมเดิมโรงงานนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย และคันนี้ให้เซ็นเซอร์มาแล้วด้วย 4 จุดนะคะนี่ 1 2 3 4 นะ 4 จุดแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีสะเก็ดหินนะคะ สภาพยังสวยเดิมอยู่เลย ในส่วนของล้อค่ะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ สีเงินนะ ล้อเดิมโรงงาน ลักษณะตัวล้อแม็กนะคะ ก็ไม่มีรอยถลอกนะ ไม่โดนขูดนะคะ เป็นยางเนี่ย รหัสยาง 225/55 R17 นะคะ คันนี้ ตัวยางดอกยางลึกค่ะลูกค้ายังใช้งานได้อีกยาวเลย แล้วก็ช่วงล่างนะคะ มีแค่เศษดินนะ จุด QC นะคะ โช้คเดิมนะ ไม่มีประวัติชนหนักค่ะ ไม่มีสนิมค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ตกแต่งสีดำแบบนี้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเลย คันนี้นะคะได้กระจกพาร์ทเดิมนะคะ มีกันขโมยมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยอ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างข้างในนะคะ ภายในเนี่ยจะคุมโทนสีดำรายละเอียดโครงสร้างด้านในหัวน็อตจุด QC ยังเห็นชัดอยู่นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขนะคะ สียังเดิมอยู่ คันนี้อาจจะต้องมีเก็บสีบ้างนะคะ ต้องมีเก็บสีบ้าง ฝั่งนี้นะคะ หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีรอยหมุนขันไขเช่นกันค่ะ สีเดิมเนียนกริบเลย แล้วก็อันนี้เป็นตัวแผ่นเพจนะ ผลิตนะคะ ปี 2018 ตรงรุ่นนะคะ ผลิตที่ประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ มาประตูนะคะด้านหลังนี่ ประตูเขาจะเปิดจากด้านบนตรงนี้นะคะ บางทีเนี่ยลูกค้าหาที่เปิดประตูไม่เจอนะ หัวน็อตฝั่งซ้ายด้านหลังนะคะ เช่นกันค่ะ หัวน็อตเหลี่ยมสันไม่มีรอยหมุนขันไขสภาพสวยเดิมมากๆนะคะ อันนี้รถยังไม่ได้ทำอะไร หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขยับเลย แม็กนะคะ แม็กตัวยางเนี่ยเป็นยางปีเดียวกันนะคะ ทั้ง 4 เส้น แม็กอันนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเรามีการเก็บปรับสภาพให้ค่ะนะคะ ด้านหลังไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟแบบหลอดไส้ แต่ตัวไฟเนี่ยไฟเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวสภาพสวยเนียบมากๆเลยนี่ตัวรุ่นของเขานะคะ CHR นะคะไลฟ้ามีมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็มันมีสปอยเลอร์ยื่นมา แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังตรงนี้มาให้ด้วย เสารับสัญญาณนะคะ เป็นแบบครีบฉลามนะคะ ดีไซน์เขาดูทันสมัย ดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูสวยงามนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะพลาสติกนะ ด้านล่างนี่จะเป็นพลาสติก 2 จุดนะคะ พร้อมกับไฟเบรก ทับทิมอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดท้ายให้ดูกัน จะเปิดได้ไหม เปิดได้หรือเปล่าอ่ะ คันนี้ยังไม่ได้เป็นเปิดท้ายไฟฟ้านะคะ มีกล้องถอยจากโรงงานมาให้ตรงนี้นะคะ เปิดมาดูโครงสร้างกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ รางน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดโคมไฟชุดโคมเดิมนะคะหัวน็อต มีจุดเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆ สีไม่มีโป๊นะคะ ตัวซีลนะคะ แน่นๆแบบนี้นะคะ นี่ ฝาท้ายเดิมนะคะ ฝาท้ายเดิม ตัวซีลนะคะ นี่แน่น ๆเลยนะ เดิมๆโรงงานค่ะ จิกไปนะคะ มีรอยจุดเม็ดอาร์คเรียงกัน ถือได้ว่าฝากระโปรงท้ายเขานะ คันนี้สูงมากเลยนะ ยกขึ้นมาหนูเล็กสูง160นะคะ เอื้อมไปนี่คือสุดเลยนะคะ นี่ แล้วก็ด้านหลังเขาช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ถือได้ว่าเก็บของได้พอสมควร ไม่ได้กว้างไปแล้วก็ไม่ได้น้อยไปนะคะ มีไฟส่องด้านท้ายตรงนี้มาให้อ่ะแล้วก็ในเรื่องของชุดนะคะ คันนี้จะได้เป็นชุดซ่อมยางอะไหล่นะ จะไม่มีตัวล้ออะไหล่มาให้นะรถรุ่นใหม่ ๆนะคะ ยกได้ไหมเอ่ย ยกไม่ขึ้นนะคะ อยากให้ลูกค้าดูด้านท้ายนะอ่ะ นี่ นะคะ ด้านท้ายนะ รอยปงรอยปะนี่คือมาเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยชนนะคะ จากด้านหลังจุดเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันแน่น ๆ แบบนี้เลย แล้วก็ QC เขาเรียกว่าตัวซีลยางมะพร้าวนะ ก็เหลืองๆมาจากโรงงานแบบนี้เลย แสดงว่าไม่เคยมีการยกมาก่อนนะ เมื่อกี้นี้นะคะ เราเป็นคนยกคนแรกเลยนะ มา เดี๋ยวให้ไปดูในเรื่องของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวเบาะผ้า มีหัวหมอนมาให้ 3 ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็ตัวเบาะลักษณะเอ้ยสวยนะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ไม่มีคราบฝุ่นฝังลึกด้วย น่าจะไม่ค่อยได้นั่งกันนะด้านหลัง พับเบาะลงไปได้เรียบแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้ตัวรถมากขึ้น ถามว่าภายในกว้างไหมก็ถือว่าไม่ได้กว้างมากนะคะ และด้วยความที่คุมโทนสีดำเนี่ยอาจจะมองแล้วมันดูสปอร์ตนะ แต่มันทำให้เหมือนรู้สึกความคิดส่วนตัวหรือเปล่า มันดูแคบๆไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ความชอบส่วนบุคคล ในเรื่องของหัวน็อตนะคะ ฝั่งขวานะ ไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ รับประกันคันนี้นะ เดิมมาทั้งคันนะคะ เดิมมาทั้งคันเลย มา นิดนึงนะคะ คันนี้ มันไม่ได้มีที่พักแขนมาให้ มันก็เลยจะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ฝั่งขวาตรงนี้นะ สามารถวางแก้วน้ำได้2ฝั่งนะ แล้วก็ตรงประตูเขาก็จะตกแต่งเป็นลาย diamond cut นะคะ อันนี้เป็นตัวปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือเปิดก็จะเป็นสีเงินนะคะ สวยๆค่ะ คันนี้ถือว่าน่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ จะได้เป็นกุญแจแบบไขนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งประตูด้านขวา มาดูกันที่แผงประตู เขาจะมีทั้งพลาสติกนะคะ แล้วก็มีทั้ง วัสดุบุหนังนะคะ แล้วก็ตกแต่งลาย diamond cut ตรงนี้มาให้ด้วย ตัวนี้ก็จะปรับไฟฟ้าได้ทั้ง 4 บานเลย ดีมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกหูช้างนะคะ ก็จะปรับเลื่อนตรงนี้ได้ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ฝั่งขวานะดูซอกกันก่อนนะคะ ซอกเดิมค่ะ เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ น็อตไม่มีรอยหมุนขันไข ไม่มีรอยขยับสีเดิมเนียนนะคะ มาเดิมๆสวยๆเลยคันนี้ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าปรับเลื่อนเองนะคะ ทั้ง ตัวรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีปรับไฟฟ้าเลย ต่อให้เป็นตัวท็อปสุดก็จะเป็นเบาะปรับเลื่อนเอง มา เดี๋ยวนั่งให้ดู หนูเล็กสูง 160 นะ พอนั่งคันนี้ปุ๊บ อ่ะ มาให้ดูในส่วนของ headroom ก่อนนะ เหลือบานเลยนะ ด้วยความที่เราเป็นคนตัวเตี้ยนิดนึงนะคะ หลังคาเหลือบานเลย แล้วก็อุ๊ยมาดูลายหลังคาหน่อยนะ ลายหลังคาเขาไม่เหมือนใครนะคะ headroom เขาเนี่ยเล่นลาย diamond แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีรอยยันเจิมนะคะ แล้วก็ม่านบังแดดเขาก็จะมีกระจกมาให้ แต่ว่าไม่ได้มีไฟนะ เขาก็จะมีไฟตรงนี้นะ ให้แทน ดวงก็ใหญ่พอสมควรเลย พวงมาลัยคันนี้ได้เป็น multifunction สตาร์ทเลยแล้วกัน ตัวพวงมาลัยใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะได้ฟังก์ชันในเรื่องของปรับลดเสียงนะคะ รับสายวางสายนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะมีในเรื่องของ cruise control เข้ามานะคันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็หน้าจอในส่วนของเรือนไมล์นะคะ 136,687 โลไมล์เดิมโรงงาน ตัวเรือนไมล์แสดงสถานะของตัวรถค่ะ ตอนนี้ประตูเปิดอยู่ 2 บานก็จะแสดงให้เห็นกันนะคะ ไฟก็เปิดอยู่นะตอนนี้ ในส่วนของหน้าจอบริเวณคอนโซลเนี่ยถือว่าระดับสายตานะคะ อันนี้เป็นการนั่ง CHR ครั้งแรกเลยนะ นี่ ระดับสายตานะคะ มองไปถือว่ากว้างนะคะ ถือว่ากว้างเลย แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ มีกล้องถอย เดี๋ยวลองใส่เกียร์ R ให้ดูกัน ความชัดกล้องก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นออโต้นะคะ พร้อมกับตัวเกียร์ออโต้แบบถุง หัวเกียร์ก็ไม่มีรอยถลอกนะ มีบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามการใช้งานนะคะ มือเบรกนะคะ เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ มีเบรกโฮ มีกันลื่นไถลมาให้นะคะ พร้อมกับตัวนี้เป็นที่ใส่แก้วนะคะ 1 ช่อง กับตรงนี้ 1 ช่อง แล้วก็ตรงนี้ ไม่รู้เห็นไหม มีใส่ตัว power outlet นะคะ ในกล่องนี้นะคะ ได้อีก1ตำแหน่งนะ ขอดูตรงนี้หน่อยนะ ที่เก็บอ๋อ อันนี้เป็นที่เก็บของนะคะ คู่มือเขาก็มีให้พร้อมนะคะ ตรงนี้เลย ถือว่าเป็นรถที่ สรีระนะคะ โอเคเลยนะ ไม่ได้กว้างไป ไม่ได้แคบไปกำลังดีนะคะ มาดูกันในเรื่องของตัวห้องเครื่องต่อเลยแล้วกัน ไป ดับเครื่องไหม ดับเครื่องเนาะ เวลาเราเปิดมันจะได้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวเครื่อง 1,800 ซีซี เป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับตัว Toyota Altis เลย ถือได้ว่าตัวเครื่องนะคะ ใช้งานง่ายๆนะคะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ไม่จุกจิก ใช้งานสะดวก อึดถึกทนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขอ คันนี้แรงม้าวิ่งได้อยู่ที่ 140 แรงม้าค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของระบบเผาผลาญเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 16 กิโลลิตรนะคะ เป็นเครื่อง Duo VVTi ค่ะ 4 สูบเรียงแถวนะคะ มีฝาครอบเครื่องชัดเจนนะ ตัวเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะคะ ไม่มีรอยถูกถอดเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยเดินอุบัติเหตุชนหนักมาจากแน่นอนนะคันนี้นะคะ พวกจุด QC ต่างๆ เห็นชัดเจนนะคะ พวกน้ำกลั่นหม้อน้ำต่างๆ เราดูแลให้นะคะ ตัวโคมไฟค่ะ โคมไฟไม่มีรอยแตกหัก นี่โคมไฟเขายาวมากเลยนะคันนี้นะคะนี่แล้วก็ในเรื่องของคันหน้าเขาก็จะมีตัวพลาสติกตรงนี้นะคะ ปิดมาให้เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้ดูเป็นระบบระเบียบขึ้น แต่รับประกันเลยคันนี้เดี๋ยวเรามีการตรวจสอบนะคะ 274 จุด ฝาน็อตนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมโรงงานค่ะ ฝาเดิมสติกเกอร์ติดอยู่ตำแหน่งเดิมตรงนี้เลยมอก.มีครบชัดเจนนะคะ จุดเม็ดอาร์ครูเม็ดอาร์คกลมๆนะกลมมากนะคะ นี่ ฝากระโปรงยังคงเดิมอยู่นะคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นอีกคันหนึ่งที่ให้ออปชันให้ฟังก์ชันมาเยอะพอสมควรนะคะ และด้วยตัวเครื่อง 1,800 เครื่องบล็อกเดียวกันกับ Toyota Altis นะคะ ลูกค้าค่ะดูแลรักษาง่ายอึดถึกทนแน่นอนนะ ใช้ระบบนะคะเบนซินระบบเดียวไม่ต้องดูแลอะไรให้มากมายนะคะคันนี้ ใครที่ตามหา CH-R 1.8 ตัว NT ตัวเริ่มต้นผ่อนเบาๆ 9,000 นะคะหนูเล็กแนะนำเลยนะคันนี้ และเรายังจะมีเข้ามาใหม่อีกหลายคันเลยนะ ใครสนใจนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ราคาขายนะคะเพชรยนต์นะตั้งขายอยู่ที่ 509,000 บาทนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ ยอดจัดได้เลยล้นๆนะคะ สนใจแคปหน้าจอส่งมาได้เลย หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้แจ้งติดต่อเซลล์หนูเล็กนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กดูแลเป็นพิเศษเลยสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรา ยังไงวันนี้หนูเล็กขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ